Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Do let us know where you're listening from.
บอกให้เรารู้บ้างนะครับว่าวันนี้คุณฟังอยู่จากที่ไหน
Maybe different parts of Thailand
คุณอาจจะอยู่ในจังหวัดอื่นๆของ ประเทศไทย
or even outside of Thailand.
หรือว่าอยู่ต่างประเทศ
So we can at least know, oh, we have this many people watching from this many places.
เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าแต่ละคนที่ฟังเราอยู่นั้นอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ
All right, so let's get into our scripture for today.
ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันเลย
2 Timothy 1:6.
ใน2ทิโมธีบทที่1ข้อ6
Therefore, I remind you to stir up the gift of God which is in you through the laying on of my hands.
อันของประทานของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในท่าน โดยที่ข้าพเจ้าได้เอามือวางบนท่านนั้นขอเตือนว่าท่านจงกระทำให้รุ่งเรืองขึ้น
Now, remember that we must interpret scripture in its context
อย่าลืมนะว่าเราจำเป็นจะต้องตีความหมายข้อพระคัมภีร์ให้อยู่ในบริบท ด้วย
and in the light of other scriptures.
แล้วก็ดูจากข้อพระคัมภีร์อื่นๆเอามาประกอบด้วย
And so Paul is not saying
ตรงนี้เปาโลไม่ได้บอกว่า
that Timothy received the gift from Paul.
ทิโมธีเนี่ยเขาได้รับของประทานมาจากเปาโล
All right, what he's saying is this,
แต่ความหมายของเขาก็คือ
that Paul recognized the gift of God in Timothy's life,
เปาโลเนี่ยเขารู้ว่าของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของทิโมธีคืออะไร
and he laid hands on Timothy
เขาจึงได้วางมือบนทิโมธี
to release him into that gift.
เพื่อที่จะปลดปล่อยเขาให้ได้ใช้ของประทานนั้น
And so that Timothy can recognize this gift and grow in this gift and walk in this gift.
แล้วทิโมธีจะได้รับรู้ถึงของประทานนั้นเติบโตมากขึ้นในของประทานนั้นและดำเนินชีวิตด้วยการใช้ของประทานนั้นด้วย
All right, so here Paul is encouraging Timothy.
ตรงนี้เปาโลกำลังหนุนใจทิโมธีอยู่
Now that you know the gift which is in you,
ตอนนี้ท่านรู้แล้วล่ะว่าภายในท่านนั้นมีของประทานอะไรอยู่
I remind you, notice it says, I remind you to stir up the gift of God.
เห็นไหมในข้อนี้เขาบอกว่าข้าพเจ้าขอเตือนเขาคือขอเตือนเนาะว่าท่านเนี่ยจงกระทำให้รุ่งเรืองขึ้น
So from this we learn
จากตรงนี้เราก็ได้เห็นว่า
that the gift of God can be in us,
ของประทานของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในเราอยู่ละ
but we're not stirring it up.
แต่บางครั้งเราอาจจะไม่เคยดึงออกมาใช้เลยก็ได้
Right? We're not using it for the purpose of God.
เราไม่ได้ใช้ของประทานนั้นเพื่อจุดประสงค์ของพระเจ้าเลย
So this morning, I want to remind you, challenge you
ในเช้าวันนี้ผมเองอยากที่จะย้ำกับเราทุกๆคนแล้วก็ท้าทายเรา ด้วย
to ask yourself,
ให้เราถามตัวเอง
what is the gift that God has given me?
ว่าพระเจ้าเนี่ยได้ให้ของประทานอะไรกับฉัน
You are the first one who must recognize that in your life.
คุณจะต้องเป็นคนแรกเลยนะที่รู้ว่าคุณมีของประทานอะไรในชีวิต
Now, other leaders or people around you who are mature in God can help you confirm that.
ในส่วนของผู้นำหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเราที่เป็นคริสเตียนที่เขารู้จักพระเจ้าเขาอาจจะเป็นคนแค่ยืนยันในสิ่งนั้น
But first of all, and most importantly, it must be a personal understanding and revelation.
แต่ก่อนอื่นเลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าตัวจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองมีของประทานอะไรจากพระเจ้า
All right? I'm not saying
ผมไม่ได้บอกว่า
ask yourself, what do you enjoy doing or what do you like doing only?
ให้คุณถามตัวเองว่าคุณชอบทำอะไรมากที่สุดหรือว่าคุณมีความสุขกับการได้ทำอะไรมากที่สุด
I'm asking you, what is your natural ability that God has given you?
แต่ผมถามคุณว่าอะไรคือความสามารถพิเศษเลยอะที่มันเหมือนกับเป็นธรรมชาติของตัวคุณที่พระเจ้าให้กับคุณ
Some people can live in fantasy.
บางคนอาจจะมีชีวิตอยู่ในโลกแฟนตาซีไง
They want to do what someone else is doing,
เขาอยากจะทำในสิ่งที่เขาเห็นคนอื่นทำ
right? They want to do what they enjoy doing in that moment.
และเขาก็อยากจะทำในสิ่งที่เขาคิดว่าก็ตอนนี้ฉันอยากทำแบบนี้
But that's not how we recognize the gift of God.
แต่ตรงนั้นมันจะไม่ได้ช่วยให้เรารู้ว่าของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเราคืออะไร
One way to recognize
แต่วิธีหนึ่งที่เราจะรู้ได้
is to see what comes naturally to us.
เราต้องสังเกตด้วยนะว่าตัวเราเนี่ยเราทำอะไรได้ที่เรียกว่ามันเก่งหรือมันเป็นธรรมชาติของเราเลยอะ
What flows out of us without trying too hard.
อะไรคือสิ่งที่เราทำออกไปโดยธรรมชาติโดยที่เราเองก็ไม่ได้พยายาม
That is one of the signs of recognizing your gift.
อันนั้นมันก็จะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่ช่วยให้คุณรู้ว่าคุณเองมีของประทานอะไร
And I think if we're just honest with ourselves,
ถ้าเราจริงใจซื่อสัตย์กับตัวเอง
many times we can recognize our own gift.
ผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเรารู้ว่าของประทานของเราคืออะไร
When I was growing up,
ตอนที่ผมค่อยๆเติบโตขึ้นมา
I think I shared this sometime, that I was quite shy.
ผมก็เคยเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆว่าผมจริงๆเป็นคนที่ขี้อายมาก
I was not very good at, speaking to people.
ผมไม่ค่อยเก่งกับการที่จะต้องมาพูดต่อหน้าผู้คน
But deep down inside, there was this unchanging passion for speaking, public speaking.
แต่ลึกๆในใจเนี่ยมันก็มีเหมือนความปรารถนาที่อยากจะพูดต่อหน้าผู้คนเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะ
And sometimes when I do it in a very normal setting,
บางครั้งเวลาที่ผมทำแบบนั้นเนี่ยในลักษณะของกลุ่มธรรมดาทั่วไป
ideas flow in my heart.
มันก็มีแบบแนวความคิดดีๆเกิดขึ้นในจิตใจไง
But I was still struggling with shyness.
แต่ว่าถ้าพูดถึงภายนอกเนี่ยผมก็ยังจะต้องเอาชนะไอ้ความขี้อายให้ ได้
But the passion was there.
แต่ว่ามันมีแรงจูงใจลึกๆอยู่ข้างในเสมอ
At that time, I did not know it was a teaching, preaching gift.
แต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้รู้อย่างชัดเจนว่าใจปรารถนาที่อยากทำก็คือมันเป็นของประทานด้านการสอนการ เทศนา
But I just loved reading books about public speaking.
แต่ผมรู้สึกว่าชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพูดต่อหน้าสาธารณชนจัง เลย
I like to watch videos about people who are very good at speaking in public.
แล้วผมเองก็ชอบดูวิดีโอของคนที่เขาเก่งในการพูดต่อหน้าผู้คน
I like to watch speeches and debates and things like that.
ผมที่ชอบดูรายการที่เรียกว่าเป็นการโต้วาทีกันหรือว่าเป็นการพูดอะไรแบบ นั้น
I just loved it.
ผมรู้สึกชอบ
But on the outside, I was still shy.
แต่ว่าถ้าพูดถึงภายนอกก็ยังดูเป็นคนขี้อายอยู่
But I began to recognize as I continued to grow more in God
แต่เมื่อผมเริ่มเติบโตในพระเจ้ามากขึ้นผมก็ยิ่งรู้และก็สังเกต เห็น
that this was a passion for teaching and preaching the Word of God.
ว่าอันนี้มันคือความปรารถนาในเรื่องของการสอนถ้อยคำการเทศนา
And as I broke through those layers of shyness in my life,
แล้วเมื่อผมค่อยๆที่จะฝึกตัวเองให้เอาชนะความขี้อายแบบทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆใน ชีวิตนะ
I remember in the beginning years, we used to do street preaching.
ผมจำได้ว่าตอนปีแรกๆเนี่ยเราเคยประกาศตามท้องถนน
So we have a portable sound system.
เราก็จะมีอุปกรณ์พวกเครื่องเสียงที่เราพกพา ได้
And we'd stand by the intersection.
เราก็จะไปยืนอยู่ตรงกลางสี่แยก
And I would preach the Word of God along with my friends.
แล้วผมเองก็จะประกาศถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกับเพื่อนๆ
And I was surprised
ผมก็รู้สึกแปลก ใจ
at how things and words and ideas begin to flow out of my mouth.
ว่าเอ้ยมันมีสิ่งต่างๆมันมีคำพูดมันมีแนวความคิดอะไรที่อยู่มันก็เหมือนไหลออกไปจากผมโดย ธรรมชาติเลย
Now, I like sports, but I was average.
คือผมเนี่ยชอบกีฬาเหมือนกันนะแต่ก็อยู่ในระดับปาน กลาง
I like scientific stuff, but I was average.
ผมก็ชอบอะไรเป็นในแนววิทยาศาสตร์แต่ผมก็อยู่ในระดับปานกลางอีก
I like music, but I was average.
ผมเองก็ชอบดนตรีแต่ว่าความสามารถก็อยู่ระดับปานกลาง
But the passion for speaking
แต่ว่าแรงปรารถนาในเรื่องของการพูดอ่ะ
rose above anything else.
มันดูเหมือนกับมีคะแนนสูงกว่าทุกด้านเลยอ่ะ
And when I did it, it flowed.
และเมื่อพอผมเริ่มทำเมื่อไหร่ผมก็เห็นว่ามันลื่นไหลมาก
To the point that even before I went to any Bible school,
จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ก่อนจะไปเรียนในโรงเรียนพระคัมภีร์
people began to recognize that gift and invited me to actually teach and preach in Bible schools.
ผู้คนเองก็เริ่มสังเกตเห็นของประทานตรงนี้และเขาก็เริ่มที่จะเชื้อเชิญผมให้ไปสอนที่โรงเรียนพระคัมภีร์บ้างหรือว่างานในบางกลุ่มบ้าง
And I continued to stir up that gift, stir up that gift, and stir up that gift.
ผมก็เริ่มที่จะเหมือนกระตุ้นหรือว่าใช้ของประทานนั้นฝึกฝนที่จะใช้ของประทานนั้นออกมาเรื่อยๆผมก็หนุนใจให้คุณทำแบบนั้นนะ
Right, I'm encouraging you to do that. First, recognize what comes to you naturally.
แต่ก่อนอื่นให้คุณสังเกตดูก่อนว่าอะไรที่มันเหมือนเป็นธรรมชาติมากอ่ะมันลื่นไหลออกจากตัวคุณคุณทำเหมือนกับไม่รู้ตัวว่าทำอ่ะ
And focus on that area.
แล้วคุณก็จดจ่ออยู่ในด้านนั้นแล้วกัน
Now, it does not mean
แต่ไม่ได้หมายความ ว่า
that you will do what you're gifted to do right away.
คุณจะได้ทำในสิ่งที่เป็นของประทานของคุณแบบทันทีทันใดนะ
I could not fully walk in this gift right away at that time.
คือในช่วงเวลานั้นผมเองก็ไม่ได้ใช้ของประทานตรงนี้ออกมาอย่างแบบเต็มที่ 100%
I did many other things.
ผมก็ยังต้องไปทำอย่างอื่นก่อน
But it still built my character.
แต่ว่าสิ่งต่างๆที่ผมทำเนี่ยมันเป็นช่วงของการเตรียมตัวที่พระเจ้าเนี่ยฝึกฝนผมในการเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดี
It still prepared me, how to work with team.
แล้วก็เป็นการเตรียมตัวผมให้พร้อมมีความเข้าใจว่าการทำงานร่วมกันเป็นทีมกับผู้อื่นเราต้องทำยัง ไง
How to be a good team member.
เราจะเป็นสมาชิกในทีมที่ให้ความร่วมมือกับทั้งทีมงานได้ยังไง
Even though I knew I was called to preach and teach,
ถึงแม้ว่าตอนนั้นผมจะรู้แล้วล่ะว่าพระเจ้าเรียกผมมาสอนมาเทศนา
I learned important things by doing other things.
แต่ผมก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องสำคัญอื่นๆโดยการทำด้านอื่นก่อนไง
Because, we need to grow in so many other areas.
เพราะอย่าลืมว่าเราก็จำเป็นจะต้องเติบโตแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องอื่นๆด้วยเหมือนกัน
And so even though you discover your strength, your gift,
ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้ละว่าจุดแข็งของคุณคืออะไรของประทานของคุณคืออะไร
remember that character development is very, very important as well.
แต่อย่าลืมนะว่าการพัฒนาคุณลักษณะที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญ มาก
And so in working with other people who have different gifts, different personalities,
ในการที่เรานั้นเข้าไปทำงานร่วมกับผู้อื่นซึ่งเขาก็อาจจะมีของประทานที่แตกต่างกันกับเรา
we also grow.
มีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างจากเรามันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถโตขึ้นแล้วก็เข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น
And when we step into our gift,
แล้วเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าให้โอกาสกับเราในการใช้ของ ประทานนั้น
we not only have talent and gift,
เราไม่เพียงแต่จะมีความสามารถแล้วก็มี พรสวรรค์ นะ
but we also have maturity and character.
แต่เรานั้นเนี่ยยังเห็นว่าคุณลักษณะของเรานั้นเติบโตด้วย
So these are the things that we need to understand
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เราต้องเข้าใจ
in order to fully walk in the purpose, the plan that God has for us.
ในการที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์และแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเราได้อย่างครบทุกด้าน
And one thing I like is that Timothy was still young at this time.
แล้วอย่างหนึ่งที่ผมชอบตรงนี้ก็คือทิโมธีในช่วงเวลาเนี้ยเขายังหนุ่มอยู่เลยนะ
Most Bible scholars agree that he was in his early 20s.
ผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ทุกคนเห็นด้วยว่าเขาน่าจะอายุประมาณ20ต้นๆหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ
Or even less than that. But Paul recognized the gift on his life.
แต่เปาโลก็รู้ละว่าเขามีของประทานอะไรในชีวิต
So here's what I want to say to young people.
และอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดกับคนหนุ่มสาวทุกคน
You don't have to be 40, 50 years old to <laughs> find your calling in life.
โดยความเป็นจริงแล้วคุณไม่ต้องรอให้อายุ 40 หรือ 50 ก่อนถึงจะรู้ว่าการทรงเรียกในชีวิตคืออะไร
You don't have to finish college to know your purpose and your gift in life.
คุณไม่ จำเป็นต้องรอให้จบมหาวิทยาลัยก่อนแล้วก็ถึงจะรู้ว่าของประทานที่พระเจ้าให้กับคุณคืออะไร
The truth is some people finish college and they work and still don't know what they're <laughs> called to do.
เพราะความเป็นจริงก็คือบางคนที่จบมหาวิทยาลัยแล้วก็ไปทำงานแล้วในขณะที่ทำงานก็ยังไม่รู้เลยนะว่าของประทานของตัวเองคืออะไร
So don't embrace this false idea.
ก็อย่าไปยอมรับแนวความคิดที่ผิดว่า
Oh, I have to be old first to know what my calling in life is.
โอ้ฉันต้องอายุมากก่อนมั้งถึงจะรู้ว่าการทรงเรียกของฉันคืออะไร
I mean, Jeremiah was just a small boy when he recognized God's call on his life.
เยเรมีเองก็ยังเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆอยู่เลยตอนที่เขารู้ว่าพระเจ้าเรียกให้เขาทำอะไร
David was still a teenager.
เดวิดเองก็ยังเป็นวัยรุ่น
All these people found out God's purpose for their lives.
จริงๆบุคคลต่างๆเหล่านี้เขาก็ได้พบว่าการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตคืออะไร
And the key and the common thing is only one.
แล้วกุญแจหรือสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ
They knew God.
เขารู้จัก พระเจ้า
They walked with God.
เขาเดินกับพระเจ้า
They lived a consecrated life with God.
เขาดำเนินชีวิตที่ทำตามถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เสมอ
So I'm telling you, there are many things that will distract us
ก็แน่นอนมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พยายามจะดึงความสนใจของเราออกไป
from recognizing who we are.
จากและทำให้เราเนี่ยเหมือนไม่รู้ว่าเราเป็นใครในพระองค์
Some young people are so busy looking at other people,
คือวัยรุ่นมากมายเนี่ยก็มักจะไปมองหาแบบอย่างจากคนนั้นคนนี้
looking at celebrities, looking at famous people.
แล้วก็ไปดูคนที่มีชื่อเสียงดารานักร้องเพื่อจะเอามาเป็นต้นแบบใน ชีวิต
They're so busy looking at others, they don't know who they are.
เขาก็เลยวุ่นวายอยู่กับการมองดูคนเหล่านั้นว่าคนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใครจนเขาเองก็ไม่มีเวลามาดูว่าจริงๆตัวเขาเป็นใคร
But I'm telling you, if you spend time with God and grow in God,
ผมอยากจะหนุนใจว่าถ้าคุณใช้เวลากับพระเจ้าเติบโตมากขึ้นในพระองค์
you'll find yourself.
คุณจะได้พบตัว เอง
You will know your gift.
คุณจะรู้ว่าคุณมีของประทานอะไร
And then you'll have the wisdom to stir up the gift and use that gift.
แล้วคุณจะมีสติปัญญาจากพระเจ้าที่จะช่วยให้คุณสามารถได้ใช้ของประทานนั้นออกมา
This is my prayer. Whoever is listening right now,
นี่คือคำอธิษฐานของผมนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามที่คุณกำลังฟังอยู่ในตอนนี้
you may be in your 20s,
คุณอาจจะอายุ 20 40
40s, or 50s,
หรือ 50 หรือ 60มันไม่สำคัญ
or 60s. It doesn't matter.
จริงๆ
God's purpose and God's plan never changes.
จุดประสงค์ของพระเจ้าและแผนการของพระองค์ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไป
I pray that you will discover your gift
ผมขออธิษฐานว่าคุณจะรู้ว่าของประทานของคุณคืออะไร
and fully use your gift in this life.
แล้วก็ใช้ของประทานของคุณในชีวิตนี้ให้ครบหมดเลย
Because you know what? That's where fulfillment is.
เพราะนั่นแหละมันคือความสุขความอิ่มเอมใจของ จริง
And that's where your success is.
แล้วคุณก็จะเห็นความสำเร็จเกิดขึ้นด้วย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for revealing how life works through your word.
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้เปิดเผยให้เราเห็นว่าชีวิตนี้จะต้องทำงานยังไงหรือว่าจะเกิดผลดีได้ยังไง ผ่านทางถ้อยคำของพระองค์
And we don't have to walk in darkness,
และเราไม่ต้องมีชีวิตอยู่ในความมืดเลย
but your word is our guide.
เพราะถ้อยคำของพระองค์เป็นสิ่งที่จะนำทางเรา
We thank you, Father,
พระบิดาเราขอบคุณ พระองค์
for all the plans you have for us.
สำหรับแผนการทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a good weekend. We'll see you again next week.
ก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็เห็นพระพรเยอะแยะมากมายในช่วงวันหยุดนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า